ใหม่สวยๆยามเช้าเจ็ดโมงเช้าแต่ว่ากระแดดแท้เด้ค่ะ เห็นอะไรกระทายมาฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับรูปหล่อ บ่มีแนวให้กินลูกหล่าเอ้ยอยากกินเดี๋ยวมื้อรุ่น จะมาขุย อ้วนคักแท้ลูกหล่ะ
นอนแล้วนึกว่านอนแล้วไม่นอนเหรอฮะ แม่หลับก็หลับแล้วแม่ตื่นก็ตื่นแล้วเนี่ยจะทำอะไรเนี่ย ฮะ ไอ้คืออยากหักอีแม่อยากให้อีแม่หักก็อยากหักอีแม่หักกว่าเพื่อพื้นนะลูกเอ้ย รักคือการเสียสละไม่ใช่รักแก่เหตุแก่ตัวนะรักเสียสละจะดีกว่านะ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่อีหลาเข้าใจบ่ เข้าใจบ่อีหลาเข้าใจบ่ เอาเมื่อกี้เล่นน้ำมันบ่เล่นแล้ว เป็ดเป็ดเป็ด ไปเทพไปแจบไปแจบไปเทพ ไปแล้วไปแล้ว นอนกระเป๋ากินกระเป๋า เข้าห้องน้ำก็มาเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำนี่พี่น้องเอ้ยแก้วผีน้ำคำมีนอน ตัวอื่นมาไก่มันก็บ่ได้เด้นะ <laughs> ขอให้แม่รักข้าแต่เพียงผู้เดียวรักคนอื่นขนูไม่พอใจ ตามทุกฝีก้าวเลยค่ะ เพิ่นว่า โอ้ยน้ออีหมาน้อยเอ้ยอีแมวน้อยเอ้ยจะแม่นเจ้าน้อจะแม่นเจ้ามักนำเนาะเข้าห้องน้ำก็มาเฝ้านอนก็เฝ้ากินก็เฝ้า เปิดประตูได้ก็สิแล่นนำปิดนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย ลูกติดแม่ค่ะคือแน่แน่เลยเนาะ